สวัสดีครับอยู่กับผมกันเคยกับ NNI ครับวันนี้เรามีภารกิจกันเช่นเคยครับนั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือ กดไลค์กด s u b s c r i b e เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีจิตกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลยฮะอะไรนะสุ่มเพชรฟ,ฟรีมีที่ไหนก็ที่นี่ไงแบบเว็บสุ่มเพชรฟ,ฟรีปลาการันตีได้ฟรีแน่นอนดูวิธีการสมัครกันนะครับอันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับก่อนอื่นให้เราคัดลอก u i d เกมของเรามาใส่นะครับจากนั้นตั้งรหัสผ่านกดยืนยันเพื่อทําการสมัครจากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย u i d ของเราที่เราสมัครไปเมื่อส ตอนที่เราจะสุ่มได้นั้นเราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรีหรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR code ซึ่งมันจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือไลฟ์สตรีมสดเกมฟรีไฟล์ของช่องนี้นำรหัสที่ได้มาเติมเริ่มสุ่มรางวัลหากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดีถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับโอเคครับวันนี้เรามาเป็นพีมิดหรือว่าอะดามนะครับอ d ดามในเวอร์ชันลุ้นๆเนอะโอเคเนาะวันนี้เราก็จะมาเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยต e. ื่นต um, ื่นต <kas S 1> ื่นตื่นมาเลยครับมาแล้วมาเร็วเล็กมาเล็กมาเล็กมาใครมาทันก็ได้ไปครับใครรู้จักก็ได้ไปครับขอให้ทักมาพิมพ์ทักมาครับเอาเอ้ยขอให้เดินมาใกล้ๆครับเดินมาใกล้ๆเดินมาใกล้ทักมาทักมาเดินมาใกล้ทักมาครับเดินมาใกล้ทักมาอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อาวยังนิ่งกันอยู่ยังนิ่งกันอยูอ่ลายแล้วก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ